สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ส้มตำไข่เค็ม ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมครก แล้วก็ใส่กระเทียมไทยลงไป แปด กลีบ ตามด้วยพริกขี้หนู สี่ เม็ด หรือปริมาณตามชอบ จากนั้นก็โขลกพริกขี้หนูและกระเทียมให้พอแตก แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว หนึ่ง เส้นนะคะ หรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ โขลกถั่วให้พอแตกค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศสีดาลงไป สองถึงสาม ลูก แล้วก็โขลกเบาๆให้พอแตกนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สอง ช้อนโต๊ะ หรือปรุงรสตามชอบค่ะ จากนั้นเราก็คนน้ำตาลปี๊บให้ละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็เพิ่มความนัวด้วยผงชูรสครึ่งช้อนชา ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้พอเข้ากัน พอเข้ากันดีเราก็ใส่เส้นมะละกอสับลงไปหนึ่งกำมือหรือประมาณหนึ่งถ้วย ตามด้วยแครอทหั่นฝอยอีกครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็โขลกคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันจนทั่วนะคะ พอเข้ากันดีเราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยไข่เค็มสองฟองหรือสี่ซีกนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆค่ะ พอเข้ากันดีเราก็ใส่ถั่วลิสงคั่วอีกสองช้อนโต๊ะ คนให้พอเข้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูส้มตำไข่เค็ม สูตรและวิธีทำอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ